ครับกลางวันกลางวันถ้าจะให้ติดก็ได้
อ่ะ เวลาเอานี้นะแถมน้ำไปกินด้วยนะ
แต่นี้ไม่มี
มีกุญแจตรงนี้นะฮะล็อกเปิดปิดไฟได้นะ
มืดติดครับ
ตรงนี้นะฮะล็อกล็อกแบตได้นะมีกุญแจล็อกแบตได้นะ
ข้างหลังก็
เข้าไปเอายังพร้อมแล้วนะ เอาละผมเอาคันนี้นะคันเล็กกว่าเพื่อนเลย เออเออจะบิดแล้วโอ้ยจะไปแล้ว
เขาเห็น เบาะมันไม่ดีเขาก็เลยเปลี่ยนเบาะ
โอ้สุดยอดไม่น่านั่งนิ่มเลย ไป เฮ้ยผมมีกระจกด้วยเว้ย อ่ะ เอาละ <laughs> โอ้ไม่เคยใช้ พุ่งพุ่งพุ่งครับเจน เดี๋ยวนะ อ่า โอ้ย ไอ้ โอ้ยพุ่งพุ่งพุ่งอันนี้เป็นโหมดช่วยปั่นนะ เฮ้ยพุ่ง <laughs> ไม่บิดเลยยังไม่ทันบิด ไม่ทันบิด โอ้ โห โหโคตรฟิลเลย ปาดปาดปาด อ่าอันนี้อันนี้โหมดบิดโหมดบิด โหมดบิดไม่ปั่น เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวนะ ถ่ายดูถ่ายดูอันนี้ผมเป็นโหมดปั่นไม่บิดดูมันพุ่งดิดูมันพุ่งดิ โอ้ย ไม่เคยโอ้โหอันนี้คือโหมดบิด โหมดโหมดบิดนะโหมดบิดคือนี่ไม่ต้องปั่นนี่นี่ดูมือนี่นี่ยังไม่ปั่นเลยปะโหมดบิด โหมดบิด โอ้โหเดี๋ยวนะเข้ากันเข้ากัน เข้ากันเฮ้ยเดี๋ยวเข้ากัน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเข้าก่อนเข้าก่อนไม่ชินโอ้โหแม่งเมื่อกี้ โหมดปั่นนี่มัน
ฟินมากเลยอ่ะ
พุ่งพุ่งพุ่ง
บอกไม่ถูก
มันฟินอ่ะ
เอ้ย
เออ
เข้าร่มดิ
ไม่ไม่เคยปั่นโหมดอย่างนี้นะ โหมด <laughs> ไอ้บอลจากหัวเราะใช่ไหม เคยเคยแต่บิดสกูตเตอร์
เออ
มันพึดพึด
คันนี้นี่มีไมค์บอกด้วยนะขี่ไปแล้วห้าร้อยสี่สิบกว่าโล
โหมดปั่นมันพุ่งนะ
เหรอ
เออ
เฮ้ย อุ้ยตาย
มีกิโลมีความเร็วมี
ตายตายตาย
speed
มีหน้าล่ะ เมื่อกี้ตกใจเลย
ทำไมมันวืดไปเลย
ยังไม่ทันบิดตอนปั่น
มันวืดไปเลย
อ่า
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
ใช่ อันนี้เหมือนกันอารมณ์เหมือนกันแล้วเวลาอยากให้มันเร็วก็เปลี่ยนเกียร์ไปนะ
อารมณ์แบบว่า อ่า
มีของคุณมีเกียร์ด้วยเหรอ
มีมีมี
มีมีแปดเกียร์
ผมไม่มีดิผมไม่มีเกียร์ดิ
ไอ้
ผมบิดอย่างเดียว
ของพี่ไม่รู้มีเปล่า
โหมันว่ะมันว่ะ
เจ็ดอันนี้มีแปด
ฮะ
ของกิ๊บมีแปดของผมมีเจ็ด แล้วก็สามารถปรับเอ่อ manual ได้เลยว่าจะเอาเร็วความเร็ว
เกียร์นะครับ
โอ้
เท่าไหร่
แล้วก็
โห
แบบฟินมากสองหมื่นเท่าไหร่นะ
แล้วคุณก็ปัดปัดปัดเกียร์ได้ด้วย
สองหมื่นแปด
ปรับเกียร์ได้ด้วยสองหมื่นแปด
ใช่ แล้วก็ปรับ speed มอเตอร์ตรงนี้ได้ด้วย
ตรงที่ผมตกใจเมื่อกี้ตอนผมกดอ่ะ ผมหมุนไปรอบนึงมันปืดมันไม่เหมือนจักรยานปกติอะใช่ไหม
ใช่อันนี้ถ้าเรากดไปก็จะแบบไปแบบ
มันไปอย่างนั้น
ระดับหนึ่ง
รอบรอบต่อรอบ
แต่เนี้ย
อันนี้ผมปั่นไปรอบนึงมันไปสามสี่รอบอ่ะอุ้ย
ครับ
เออ
อุ้ย
อันนี้เขานี่น้ำหมื่นเท่าไหร่นะ
อันนี้มือหนึ่งเอง
หมื่นหนึ่งพันใช่เออหมื่นหนึ่งพัน
เฮ้ยไม่ผมรถไฟฟ้าผมนึกว่ามีระบบบิดอย่างเดียวระบบบิดกับระบบปั่นผมผมไม่น่าเชื่อว่าผมไม่เคยเจอระบบ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ช่วยปั่นอ่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันช่วยปั่นก็คือเหมือนว่าเท่าเท่าที่ผมดูนะก็คือไฟฟ้ามาจ่ายให้กับมอเตอร์
อ่า อืม
มาช่วยสมมุติว่าไอตัวตัวนี้มันหมุนใช่ไหมเราเรากดไปปุ๊บอะระบบทำงาน
ใช่ รอบหนึ่ง
ปุ๊บมันก็จะเพิ่ม
ใช่
เพิ่มมีสองสามก็ว่ากันไป
ผมไม่ผมนึกว่าเราช่วยปั่นหมายความว่าตอนเราหมุนไปรอบนึงมันวิ่งรอบนึงแต่เราไม่เหนื่อยไง
อ่า
เอาไม่ใช่นะมันวิ่งให้
แต่นี่มันไม่ใช่แหละเราหมุนไปรอบนึงมันปึ๊ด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 
อันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้สองหมื่นแปดสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดสองหมื่นแปด
บอกต้อง
แล้วก็ที่ร้านเนี่ยมีอีกเกือบยี่สิบคัน
เท่าไหร่นะเริ่มต้นราคาเท่าไหร่นะ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าซื้อไปบิวเองอ่ะสี่พันกว่าบาทก็มีแล้ว
สี่พันบาทก็ได้แล้ว
สามพันสี่พันก็ได้แล้ว
ใช่
กูโคตรตกใจเลยเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ
หรือหรือวันนี้เราจะไปทานข้าวที่ร้านนั้น
ฮะ ร้านไหน
ร้าน ที่มีอาหารตามสั่งอ่ะ
อ่านั่นแหละ ข้าวมันไก่แหละดีแล้ว
อ๋อเหลือข้าวมันไก่ใช่ไหมเออ
นะข้าวมันไก่นะ
ได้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 ยังไงนะ
เออข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
อย่างนี้สบายเลยไม่ต้องกลัวเหนื่อยแล้ว
โอ้ยไปถึงไหนถึงกันนะ
อ่ะอ่ะ
เอาดิ
เริ่มก็แบตจะหมดอะไรแบบ
เอายาวเลยนะ
เหลือเรื่องแค่แบตอย่างเดียว
อ่ะพูดง่ายๆเลยนะ
เชิญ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 
ผมใช้ระบบช่วยปั่นอย่างเดียวดีกว่า
เออ
ครับ
อยู่ละ
ไปไปไป
อ่ะคุณนำเลยนะ
ไป
ผมขอถ่ายสวยๆหน่อย
Let's go
ไม่เมื่อกี้ตกใจตอนออกมาเมื่อกี้ใจหายแวบ
ไปไปก่อน ไปก่อนเลย
เอานะ
อ่า
ไปครับโอ้โหดู
โอ้โห โห อ่ะ อ่าบิดอย่างเดียวนะฮะ โอ้ เนี่ยขออนุญาตนะฮะถือกล้องไม่ได้นะ อ่ะเพราะว่าต้องบิดมือนึง หันกล้องอย่างนี้แล้วกันเนี่ยดูดิ นี่ไม่ใช้ขาเลยอ่ะนี่นะฮะ ฮะแต่ถ้าปั่นได้นะนี่ปั่นก็พุ่งนะดูดิอืมอืม อืม <laughs> โอ้ มีกระจกให้ด้วยนะฮะโคตรมันเลย อ่ะ ออกกัน ไปไหนละ สองหนุ่ม อ่ะ ไม่กล้าถือกล้องเลยนะฮะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวถือกล้องให้ดูหน่อยแล้วกันนะหาจังหวะที่รถไม่เยอะนะ ให้ดูนะ ว่าบิดอย่างเดียว นี่นะฮะ เนี่ยบิดอย่างเดียวเฮ้ย นี่นะฮะ ขาไม่ได้ปั่นเลย พุ่งเอาพุ่งเอา อ่ะเดี๋ยวดูข้างล่างหน่อยนะดูข้างล่างดูข้างล่างนะ ไม่ต้องปั่น <laughs> โอ้โคตรดีเลยแต่ปั่นก็ได้นะเนี่ยปั่น มันมันก็ช่วยปั่นนะโอ้ แต่มันไม่ค่อยชินว่ะตอนปั่นนะยังไม่ชินมันพุ่งไง มันไม่เหมือนกับตอนเราปั่นจักรยานไง ปั่นปุ๊บพุ่งเลยนี่ผมไม่ได้บิดนะ ดูดิ ไม่ได้บิดมือเลยนะปั่นปุ๊บก็พุ่งเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ โอ้สบายนะ เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์เลย <laughs> นิ่มเนี่ย เหมือนเราปั่นมอเตอร์ไซค์เลยเนาะเนี่ย ไปตามเท้าเลยอ่ะ เฮ้ยตอนเองปั่นเหมือนขาสโลเลยนะแต่รถมันไปเร็วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ดูดิ
คือแบบมันเหมือนแบบช่วยปั่นสักสิบเท่าอ่ะพี่
เออ
ระบบ
ล้อใหญ่ไม่เหนื่อยเลยนะ โอ้ยนี่น่าขึ้นไปภูกระดึงนะ
สามรอบอ่ะ
<laughs> นี่ตอนพี่ปั่นทีมันก็แรงทีนะดูดิ เนี่ย
เออแต่ของพี่น่าจะแรงกว่าดูดิ
นี่พี่ไม่บิดเลยนะ ดูดิ โอ้โหแบบ <laughs> เป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยอ่ะ <laughs> โอ้มันว่ะ
อะไรอะไร ขายประกัน
หนุกดี หาไปเลยแซงเลย แซงเลย แซงเลยหนุกดี
ผมมีเกียร์มีเกียร์
อ๋อตอนมีเกียร์ตอนเราเข้าเกียร์มันก็ไปเลยเหรอ
ยิบเบรกด้วยความเร็ว
โอ้โห โอ้โห
แต่ถ้าเอาจี๊ดๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เฮ้ยสนุกนะ
ใช่
เฮ้ยสนุกว่ะ ปั่นได้ด้วยบิดได้ด้วยมันว่ะ สนุกอ่ะ feel แรกเลยนะฮะของการเอาจักรยานไฟฟ้ามาลองนะวันนี้ มันอ่ะ ใครสนใจก็มาได้นะอยู่ที่ Land Bike นะฮะ นี่มันมีโหมดนะมี M เนี่ยสูงสุดเลย ตอนนี้ผมโหมดเบาแล้ว M แรงหน่อย M แรงขึ้นอีกมันมีมันมี speed นะฮะ เนี่ย speed ความแรงของมัน โอ้นี่เราวิ่งกันยี่สิบห้าเนี่ย
รอ
ชิวๆอ่ะ
อันนี้ได้ยี่สิบเองพี่แต่ก็ถือว่าใช้ได้
เนี่ยบิดถึงยี่สิบห้าเลยเนี่ย โหมาแล้วมาแล้ว
อ๋อพี่มันต้องบิดใช่ไหม
เออไม่ไม่บิดก็ได้ สองระบบสามระบบ อันนี้คือปั่นอย่างเดียวนะฮะอันนี้คือเป็นโหมดจักรยานเลยนะบิดบิดอะไรก็ไม่ไปนะ โหมดจักรยาน ก็ไม่หนักนะฮะปั่นชิวๆนะ แล้วก็มาโหมดบิด อ่าบิดช่วย เนี่ย นะ บิดกับช่วยปั่น ฟังรถเมล์ข้างหลัง โอ้ยสะใจ
ได้ลมมากเลย
ฮะ
ได้ลมมากเลย
ก็มีแต่ด้วย เออของพี่ก็มีแต่ มีไฟหน้าด้วยนะฮะเปิด นี่เราวิ่งกันยี่สิบห้าเลยเนี่ย เนี่ยยี่สิบห้าเลยนะ เหมือนปั่นแล้วไม่ใช่ยี่สิบห้าเนาะ
ปั่นเร็วมาก
<laughs> เฮ้ยเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะ อีกแบบความรู้สึกหนึ่ง
แล้วเราจะปั่นไปปั่นรวมได้
<laughs>